เจ้าสิงโตผู้ไม่มีแผงคอ ลีโอ สิงโตเจ้าป่าภูมิใจเสมอมาว่า แผงคอของเขาทั้งใหญ่และงดงาม แถมเสียงคำรามก็ดังก้องกังวาน ลีโอใช้เวลาแต่ละวันแกล้งสัตว์ต่างๆ ให้หวาดกลัว โดยทำตัวเป็นใหญ่ แยกเขี้ยวโตๆ และแกล้งทำเป็นโกรธ แต่แล้วเช้าวันหนึ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเมื่อลีโอจะหวีขน เขาถึงกับตะลึงเมื่อพบว่าแผงคอของเขาหายไปเสียแล้ว ลีโอไม่อยากจะเชื่อ แล้วเขาก็นั่งร้องไห้ เขารู้สึกอับอายมากจนต้องสวมหมวก ลีโอต้องการความช่วยเหลือเพื่อให้แผงคอที่สวยงามกลับมา เขาได้พบกับผู้เฒ่าเต่าเจ้าปัญญา ระหว่างที่เดินไปตามทาง ผู้เฒ่าเต่าจ้องมองลีโอ แล้วขอให้รอสักหน่อย ฉันขอเอนหลังพักก่อน ต้องไตร่ตรองคิดให้ดี ผู้เฒ่าเต่าตื่นขึ้นมาและมีความคิดดีๆ พร้อมที่จะแบ่งปันคำแนะนำแล้ว ชีวิตไม่ได้ขึ้นอยู่กับการดูดีหรอกนะ แต่สำคัญที่การเป็นคนดีต่างหาก หายใจเข้าลึกๆ แล้วบีบจมูกไว้ เตรียมเป่าลมออกมานะ ลีโอทำตามที่ผู้เฒ่าเต่าบอก แล้วจับหมับที่จมูกตัวเอง ลีโอเป่าแล้วเป่าอีกจนแก้มเริ่มแดงก่ำ แต่เขาเป่าสุดแรงจนขนร่วงโกรน ลีโอตัดสินใจแล้วว่าเขาจะไม่คิดถึงแผงคออีก เขาแบ่งชาและเค้กกับเพื่อนๆ และไม่รู้สึกอับอายอีกเลย